สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Answer Tarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจครับ โอเค วันนี้นะครับผมมาอยู่แถวๆพุทธมณฑลสาย 5 นะครับ ใช้พื้นที่ของร้านอาหารชื่อว่าตำบักหุ่งนะครับบายแสนทองฟาร์ม 2 นะครับ ขออนุญาตถ้าอ่านเสียงออกเสียงผิดนะครับ ขออภัยด้วยนะ พอดีพาคุณพ่อคุณแม่มาทานข้าวที่นี่นะครับ อาหารอร่อยนะครับ บรรยากาศดีมาก แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดโชคดีนะครับ จะมีน้องๆเป็ดน้องห่านนะครับว่ายรอบตัวผมไปหมดเลยเนาะ ก็จะอ่านพลังงานให้ฟังในช่วงที่ว่าTarot Talk นะครับไพ่อยากบอกอะไรคุณนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ว่ามีวันหนึ่งที่ผมคิดว่าวันนี้พลังงานไพ่ทาโร่ช่องไหนก็ได้ อยากบอกอะไรกับตัวผมตอนนี้บ้าง ผมก็เลยทำช่วงนี้ขึ้นมาเผื่อที่ว่าใครที่ไม่รู้จะคุยกับใคร หรือไม่รู้ว่า อะไรอยากจะบอกอะไรกับตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ ก็มาเปิดไพ่ทาโร่ในช่องดู แล้วก็ดูว่าคลิปนี้เขาอยากคุยกับคุณในกลุ่มคนพลังงานไหน ซึ่งผมจะเช็คพลังงานให้จากไพ่5ใบว่า วันนี้ไพ่ทาโร่ที่ผมมีเนี่ยในมือผมตอนนี้เขาอยากกลับคุยกับคุณในกลุ่มคนพลังงานที่มูดอารมณ์ไหนอยู่นะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นการอ่านไพ่แบบไหน หรือคุณจะได้ยินอะไรจากผมในสิ่งที่ผมพูด แต่ทุกๆคำที่ผมพูดทั้งหมดนะครับ เป็นการสื่อสารระหว่างผมกับไพ่โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ โอเค ขอใช้ไพ่ทาโร่ธรรมดาก็แล้วกัน จริงๆผมจะใช้ไพ่ที่มันดูเครียดหน่อย แต่ว่า อยากให้พลังงานมันเบานิดนึงครับนึงนะครับ โอเค วันนี้ใช้ไพ่สำหรับที่ชื่อว่า Smith Waite Tarot Deck นะครับ โอเค มีคนถามผมหลายคนเหมือนกันว่าไพ่แต่ละสำรับเล่าเหมือนกันไหม บอกกันเลยว่าไม่เหมือนนะครับมูดอารมณ์ของเรื่องราวไม่เหมือนกันเลยอ่ะมาดูกันนะครับ วันนี้ไพ่เขาอยากคุยกับคนในกลุ่มคนพลังงานไหนกันบ้างนะครับ มาดูกันนะ ผมจะเปิดไพ่5ใบก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นพลังงานที่มันตรงกับตัวตนของคุณในช่วงอารมณ์ตอนไหนของคุณนะคุณก็ลองฟังดูว่าเขาอยากคุยอะไร ว้าว ไพ่ The Sun ใต้สำรับนะครับ โหพลังงานดีมากเลยอะแปลกที่ว่าการสื่อสารวันนี้ไพ่อยากจะบอกกับคุณเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากดีแบบ แป๊บหนึ่ง ไพ่วันนี้มีความแปลกเพราะว่าไพ่ที่มันจะพูดกับคุณในวันนี้เป็นไพ่ Hierophant หรือเป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนที่จะไพ่อยากคุยกับคุณคือเป็นคนที่ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างดีกว่า เขาอยากคุยกับคนที่มีความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างไม่เชื่อบ้าง เป็นคนครึ่งๆกลางๆบางครั้งก็เชื่อมากบางครั้งก็เชื่อน้อยนะครับแล้วก็เป็นคนที่กำลังสนใจศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพลังงานที่สูงกว่าพลังงานที่ higher พลังงานที่ผลักดันชีวิตหรือสามารถสร้างปาฏิหาริย์เปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณได้คนที่กำลังมีความสงสัยมีความคิดสงสัยเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่มีความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นกับพลังงานที่สูงกว่ากับดาวพระเกศกับสิ่งที่สูงกว่าคุณอะไรก็ได้คุณมีความสงสัยกับสิ่งนี้คุณรู้แหละว่ามันดีคุณรู้แล้วว่าพลังงานเป็นพลังงานที่แบบ The Sun เป็นพลังงานที่แบบสว่างสดใสมีความสุขแต่คุณมีความสงสัยกับมันว่า พลังงานเหล่านี้คืออะไรแล้วคุณเชื่อศรัทธาหรือคนไม่ศรัทธามันต่างกันยังไงอะไรแบบนี้ บอกกันนะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่แปลกแล้วเรื่องที่จะพูดอาจจะแปลกเพราะไพ่นำพาให้พูดทางนี้เพราะว่าไพ่สามเหรียญนี่คือการปรึกษาพูดคุยความสนใจหรือสิ่งที่คุณกำลังดูอยู่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุณคิดแล้วคิดอีกว่ามันจะเชื่อได้ไหมมันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้หรือเปล่าเพราะคุณไม่สามารถสัมผัสได้ The Fool เป็น zero คุณไม่สัมผัสไม่สามารถแตะเนื้อต้องตัวเขาไม่สามารถใกล้คุณได้มันมีจริงหรือเปล่าหรือแบบมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงไหมอะไรประมาณนี้นะครับใน mood อารมณ์ที่ไพ่จะคุยกับคุณเนี่ยคนที่มีความสงสัยเกี่ยวกับพลังงานที่สูงกว่านะครับประมาณนี้นะ โอเคอ่ะ มาดูกันว่าวันนี้ไพ่จะเล่าอะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะคุยกับคนที่มีความสงสัยเรื่องนี้แบบไหนนะครับ ขอบารมีครูบาอาจารย์เสียสินนะครับแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองตัวผมเพื่อให้ผมนำหน้าที่ตรงนี้ขออนุญาตดูว่าท่านจะบอกอะไรกับคุณหรือมีอะไรที่ท่านอยากจะสอนหรือเปล่านะครับมาดูกันนะขออนุญาตเป็นสื่อกลางนะครับ พลังงานเรื่องราววันนี้แปลกดีแปลกดี มา หกไม้นะครับความสำเร็จเนาะความสำเร็จที่มาจากความพยายามก่อนเป็นเบื้องต้นไพ่หกไม้นะครับประวัติของมันเนี่ยเป็นคนที่สู้รบกลับมาแล้วได้รับชัยชนะได้รับการช่วยเหลือได้รับเสียงโห่ร้องความยินดีนะครับ หกไม้นะตามด้วยไพ่ Page of Cups นะครับ Emperor ไพ่คือไพ่ไปไม่ครบเลยแต่คำพูดมันมาแล้วอะเจ็ดดาบ หกถ้วย ใช่พูดดีนะ The Moon Page of Cups นะฮะขยายกับไพ่ Empress Emperor เป็นไพ่พ่อแม่อะ เหมือนเขาจะเปรียบเทียบกับพ่อแม่ให้คุณฟังเลยอะแป๊บนึงนะ แปดดาบ Hangman Judgment ผมว่าท่านน่าจะให้คุณได้เปรียบเทียบกับเรื่องนี้ แล้วมีการทดสอบให้คุณลองดูได้ดูตัวเองด้วยนะครับ สิ่งที่พูดตรงนี้เขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับพลังงานที่มองไม่เห็นเป็นหลักเขาพูดแค่ว่า ถ้าคุณเชื่อในพระคุณพ่อแม่พูดก่อนนะมี Emperor กับ Empress เนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในพระคุณของบิดามารดาของคุณหรือพ่อแม่ของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นสิ่งเดียวกัน เข้าใจผมปะ มันจะมีคำพูดหนึ่งของการสอนของ สิ่งใดสิ่งหนึ่งว่า สวรรค์ของลูกอยู่ใต้เท้าพ่อกับแม่นะครับอันนี้คือสิ่งนั้นเลยเขาบอกว่าปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสงสัยว่ามันจะเกิดขึ้นหรือมีจริงไม่มีจริงให้คุณวัดจากการที่คุณมีพ่อแม่อยู่จริงใช่ไหม ถ้าคุณมีพ่อแม่อยู่จริงนะครับคุณดูแลพ่อแม่ดีหรือคุณช่วยเหลือหรือให้อะไรกับพ่อแม่แบบด้วยความกตัญญูเนาะคุณลองวัดก็ได้ว่าคุณจะได้ปาฏิหาริย์บางอย่างกับเรื่องที่คุณให้ความกตัญญูกับพ่อแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบช่วยเหลือ support คุณได้จริงๆเพราะคุณจะวัดได้จากการที่คุณกตัญญูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันคำว่ากตัญญูเนี่ยหมายความว่าอะไร คุณศรัทธาความกตัญญูสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือความศรัทธาความสม่ำเสมอความเคารพความสักการะลาภสักการะต่างๆนานาในการที่คุณไหว้ขอพรกับสิ่งใดก็แล้วแต่สังเกตไหมครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนเคารพนับถือหรือมีคนศรัทธามากๆเนี่ยจะมีคนสำเร็จหรือได้ปาฏิหาริย์บางอย่างเยอะมากขึ้นเพราะว่าแรงศรัทธาของมนุษย์คือกลุ่มพลังงานใดๆเมื่อความมีความเชื่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันมากๆมันจะส่งให้สิ่งนั้นมีพลังงานสูงมากๆพอมาสูงมากๆแล้วพลังงานเหล่านี้ที่มันเป็นก้อนที่มันอัดแน่นไปด้วยความเชื่อเนี่ยมันจะสามารถส่งปาฏิหาริย์ให้กับใครที่มีบุญสัมพันธ์ได้เข้าใจปะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานที่สูงกว่าถ้าคุณเชื่อในบารมีของพ่อแม่คุณเชื่อว่าพ่อแม่มีอยู่จริงเชื่อว่าการทำดีกับพ่อกับแม่แล้วคุณได้ดีอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเหมือนแบบนั้นเลยเป็นการเปรียบเทียบที่คุณจะเห็นภาพมากที่สุดผมแปลกใจที่การพูดตรงนี้มันไม่งมงายมันเป็นการเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณสัมผัสได้เพราะว่า6ไม้กับ The Moon เขาจะบอกว่าการที่คุณใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆแต่คุณไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วแม้กระทั่งคุณเชื่อหรือไม่เชื่อหรือเป็นหรือไม่เป็นน่ะทุกอย่างมีดาบเป็นดาบสองคมไปหมดชีวิตของทุกคนมันมีดาบสองด้านคุณจะสามารถมีเหรียญสองด้านทุกที มีทั้งด้านที่ดีและไม่ดีความเชื่อที่สุดโต่งมากๆก็ทำร้ายตัวคุณความไม่เชื่อเลยก็ทำร้ายตัวคุณเช่นกันดังนั้นเนี่ยมันคือเส้นตรงกลางหรือทางสายกลางนะครับที่คุณจะต้องเป็นการเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายจนเกินไปก็ทำร้ายตัวคุณการไม่เชื่อเลยการไม่ศรัทธาเลยการแบบว่าไม่ดีว่าเสียไม่เคารพสถานที่ไม่เคารพที่สิ่งที่เขาเคยอยู่มาอะไรก็แล้วแต่มันก็ทำร้ายตัวคุณเหมือนกันดังนั้นมันคือความพอดีแล้วไพ่ Empress ขึ้นกับ Page of Cups เนี่ย เขาบอกว่าถ้าคุณรักในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และดูแลอย่างใกล้ชิดคุณสัมผัสได้นะครับเอาเรื่องของพ่อแม่คุณก่อนถ้าคุณดูแลพ่อแม่คุณดีดูแลบิดามารดาคุณดีใส่ใจดีๆอะไรก็แล้วแต่ที่คุณลองปรับเปลี่ยนดูนะคุณจะสามารถวัดได้ว่าคุณได้เจอสิ่งดีแบบไหนแต่ถ้าคุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องดูแลคุณก็ต้องใช้ความสม่ำเสมอใช้ความดูแลใจใส่เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ใส่ใจเสมอๆแล้วว่าไพ่คู่นี้ Empress Emperor เนี่ยถ้าดูตัวของคุณเนี่ยอยากมีพ่อกับแม่ ขออนุญาตเป็นพ่อแม่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนั้นนะครับเป็นพ่อกับแม่ที่ดูแลคุ้มครองตัวคุณคุณก็ต้องปฏิบัติกับท่านเหมือนท่านเป็นพ่อแม่ของคุณจริงๆอ่ะ เข้าใจปะอันนี้คือจุดตัดขาดเลยว่าทำไมคนสงสัยว่าทำไมเราไปมูสิ่งนี้ไปไหว้สิ่งนี้ทำไมเราไม่เห็นเกิดปาฏิหาริย์เลยเพราะคุณไม่ได้รักท่านเหมือนที่คุณรักพ่อแม่ของคุณ เข้าใจไหมนี่คือความกตัญญูที่ผมบอกในตอนแรกถ้าคุณอยากให้ความสำเร็จใดๆเกิดขึ้นกับคุณคุณต้องมีความ เคารพสักการะสิ่งนั้นน่ะเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่ของคุณดูแลเอาใจใส่แล้วก็รักษาดูมันเป็นแค่การดูแลจริงๆอ่ะแล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนเพราะใครที่มีความพลังงานของการเชื่อสิ่งที่สูงกว่าแล้วเนี่ยของชีวิตคุณเมื่อถึงทางตันเมื่อไหร่อ่ะ8ดาบอ่ะมันจะมี Emperor มาช่วยมาคุ้มครองสิ่งเหล่านั้นมาคุ้มครองปกป้องคุ้มครองคุณวันที่คุณมีปัญหาและในสิ่งเดียวกันในวันที่คุณมีความสุขมากๆพลังงานคุณดีมากๆท่านก็จะนำพาสิ่งดีให้คุณได้เจอเหมือนกันดังนั้นคนที่มีพลังงานของการเชื่อสิ่งที่สูงกว่าพลังงานที่สูงกว่าจะเหมือนมีตั๋วพิเศษมีทางลัดที่ผมเคยพูดว่าคุณเหมือนมีตั๋วพิเศษมีทางลัดให้คุณขึ้นเครื่องบินเจ็ต ไปสู่ความสำเร็จของคุณและถ้าคุณยิ่งเป็นคนเชื่อเหนือสิทธิ์อะไรแล้วแล้วคุณรู้สึกคุณสำเร็จได้อย่างปาฏิหาริย์แล้วคุณส่งต่อนั้นนะ เนี่ยเห็นป่ะ6ถ้วยคุณส่งต่อว่าคุณทำแบบนี้คุณเชื่อแบบนี้คุณปฏิบัติแบบนี้มาแล้วได้ดีกับตัวคุณเมื่อคุณส่งต่อแล้วคนเหล่านั้นที่รับฟังจากคุณไปอ่ะเขาดีขึ้นจัดเมนเนี่ยดีขึ้นได้รับการปลดปล่อยได้รับการช่วยเหลือจากคำพูดคำแนะนำของคุณปุ๊บมันเหมือนการต่อบุญตัวคุณก็จะได้ประโยชน์ด้วย มันเป็นลูปที่สวยงามอ่ะคุณเชื่อศรัทธาอย่างเต็มที่ปฏิบัติที่ดีใช่ไหมคุณได้ปาฏิหาริย์ปุ๊บคุณส่งต่อเรื่องนี้ส่งต่อไปให้คนอื่นได้ปลดล็อกได้มีความสุขเหมือนกันมันเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาดูแลคุณอยู่ด้วยแล้วมันกลายเป็นว่าจัดเมนต์เหมือนร่วมกันทำงานอ่ะคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณร่วมกันทำงานช่วยเหลือคนต่อไป7เหรียญเนี่ยคุณไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งที่คุณทำมันดีหรือไม่ดีหรือสิ่งที่การศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีหรือไม่ดีเพราะว่าสิ่งเนี้ย มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว7เหรียญตรงนี้มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วมีคนได้รับความสำเร็จได้รับปาฏิหาริย์ได้รับความสุขจากความศรัทธามาแบบที่คุณสัมผัสได้คุณถึงสงสัยว่ามีคนที่สำเร็จและไม่สำเร็จคืออะไรจุดตัดมันคือความกตัญญูผมพูดแบบนี้นะจุดตัดระหว่างคนที่ศรัทธาและสำเร็จคนและคนที่ศรัทธาและไม่สำเร็จคือความกตัญญูดังนั้นถ้าคุณมีความกตัญญูกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่แบบศรัทธามากๆดูแลท่านเหมือนพ่อแม่คุณคุณจะได้ปาฏิหาริย์ทุกท่านทุกองค์เหมือนกันนี่คือ7เหรียญใบนี้นะครับไม่ต้องสงสัยว่าสิ่งที่คุณทำต่อจากนี้มันจะดีหรือไม่ดีมันจะใช่หรือไม่ใช่ใครดูแลคุณอยู่ คุณไม่ต้องจัดไม่ต้องเลือกด้วยซ้ำว่าคุณจะศรัทธาอะไรดีถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากดูแลท่านไหนเป็นพ่อแม่ที่ดูแลคุณจากใกล้ชิดนี่คือประเด็นหนึ่งของการที่ว่าอย่านำพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ที่คุณไปมูสักการะมานำพาเข้าบ้านน่ะปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าคุณจะไม่ได้พรนะแต่คุณจะดูแลท่านไม่ทั่วถึงมันคือขาดความกตัญญูมันนำพาให้คุณอ่ะ ไม่สำเร็จในชีวิตเพราะคุณดูแลไม่ทั่วถึงไงนี่คือจุดตัดในพลังงานนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีอยู่เยอะก็หมายความว่าคุณต้องปฏิบัติเยอะมากกว่าคนอื่นคุณต้องดูแลมากกว่าคนอื่นใช่ไหมคุณมีคนที่ต้องดูแลใส่ใจเยอะกว่าคนอื่นแบบนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับคนที่เป็นกลุ่มคนพลังงานกับความสงสัยพลังงานที่สูงกว่าคุณนะมาดูกันว่า มีไพ่อยากคุยอะไรกับคนในกลุ่มคนพลังงานนี้อีกมากนะครับมันก็เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าจริงๆแล้วพลังงานของไพ่ในช่วงนี้ผมอยากคุยกับเรื่อง inner คุณใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเป็นการคุยเรื่องของคนที่สงสัยเกี่ยวกับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะครับขออนุญาตเปิดไพ่ชุดนี้นะคนที่มีความสงสัยเกี่ยวกับพลังงานที่สูงกว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองตัวคุณอยู่เนี่ยไพ่ในมือผมเนี่ยเมื่อคุณมาพบเจอคลิปนี้เขาอยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมอีกนะครับ ไพ่ของการทรหดอดทนไพ่ของการมุมานะนะฮะ ไพ่ของทันทีทันใดหรือปาฏิหาริย์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไพ่ของความใจดีหรือความเมตตานะใบต่อมานะฮะไพ่ของความหมุนเวียนใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ การปรับจูนว่าไพ่เล่าดีเนาะ เขาบอกแบบนี้ ความศรัทธาที่มันจะเกิดปาฏิหาริย์ได้กับทุกๆชีวิตในสิ่งที่คุณกำลังฟังคลิปผมอยู่เนี่ยมันมีจากความมันเริ่มจากต้นจากความทรหดอดทนหมายความว่ามันเริ่มต้นจากตัวคุณก่อนถ้าคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่คุณเจอเรื่องยากอยู่แล้วแต่ถ้าคุณยอมแพ้คุณก็จะไม่ได้ความสำเร็จใช่ไหมคุณต้องอดทนแน่วแน่กัดฟันสู้กับมันแบบกัดไม่ปล่อย แล้วเมื่อไหร่ที่คุณกัดไม่ปล่อยกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเมื่อนั้นเนี่ยเมื่อพลังงานของความสำเร็จหรือปาฏิหาริย์มันวนเข้ามาถึงคิวคุณที่คุณจะได้ความสำเร็จนั้นและคุณจะมีความพยายามอยู่ด้วยอ่ะมันจะยิ่งส่งผลให้ปาฏิหาริย์มันเกิดกับคุณอย่างฉับพลันโดยที่คุณน่ะไม่ได้ทิ้งสิ่งที่คุณทำมาและคุณต้องมีความใจดีกับตัวเองกับสิ่งที่คุณทำอยู่ส่งต่อสิ่งที่คุณได้รับและสำเร็จกับตัวเองให้คนอื่นได้ทำบ้างเพื่อจะหมุนเวียนสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีการปรับจูนระหว่างคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรับจูนคืออะไรความศรัทธาคุณมีแค่ไหนคุณปรับจูนมันให้มันพอดีกับตัวคุณกับไลฟ์สไตล์ชีวิตกับสิ่งที่ท่านอยู่กับคุณเมื่อวันใดที่มันเกิดความพอดีของสิ่งสองสิ่งมันคือความหมุนเวียนที่พอดีกันเหมือนหินหยางเมื่อมันสมดุลพร้อมกันแล้วทั้งคู่ปุ๊บมันจะเกิดปาฏิหาริย์กับชีวิตทุกๆคนที่ได้มาฟังคลิปนี้นะครับโอเคนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับคนที่ฟังไพ่ทาโร่ในช่องของผมการอ่านไพ่อาจจะแปลกนิดนึงก็ขอให้ทุกคนที่ได้มารับชมรับฟังได้ประโยชน์จากการฟังคลิปนี้แล้วก็เอาไปปรับใช้ให้ชีวิตของทุกๆคนเกิดปาฏิหาริย์แห่งความสำเร็จทั่วกันและทุกคนนะครับขอใบสุดท้ายในการอวยพรในวันนี้นะ อำนาจว้าวไพ่สวยมากนะครับเป็นไพ่สิงโตเนาะอำนาจบารมีสำคัญนะครับ ถ้าอยากมีปาฏิหาริย์อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณคุณต้องบำเพ็ญให้เกิดบารมีกับตัวเองในการทำบุญก็ได้ปฏิบัติก็ได้สวดมนต์ก็ได้อำนาจบารมีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเมื่อนั้นนะครับโอเคพลังงานประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนสมาชิกที่ยังเป็นสมาชิกที่จ่ายเดือนละ50 บาทให้กับช่องเพื่อสนับสนุนการถ่ายทำนะครับเงินตรงนั้นจะเป็นการนำพาทุกคนมาพบเจอคลิปแบบนี้สถานที่แบบนี้นะครับแล้วก็รวมถึงเป็นค่าให้น้องๆที่มาช่วยงานผมในการทำงานช่องตรงนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่อไปที่จะทำต่อไปเรื่อยๆในอนาคตขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นสมาชิกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ